ครับก็สวัสดีครับ คลิปนี้ มื้อนี้ผมอยู่ที่ วัดถ้ำผาเกิ้งนะครับ อำเภอ เวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นล่ะครับ มื้อนี้ ผมสิพาย่าง ไปเบิ่งนี่แหละครับ ใน วัดนี่แหละครับ ว่า วัดตรงนี้เพิ่นมี หยังให้เบิ่งแหน่ไหมครับ สิพาย่างไป ไหว้พระ ด้านบนพุ่นล่ะครับ ผมพาย่างไปเรื่อยๆเลยกันแล้วกัน ตรงนี้จะเป็น มาตรงแรกๆนะครับก็จะมี นี่เลยครับ เป็นรูปปั้นพญานาคนะครับ ก่อนสิขึ้นไปตรงไอ้ ไหว้พระใหญ่ตรงนี้ไหมครับ ผมพาย่าง ไปเบิ่งตรงนี้ก่อนกันแล้วกัน นี่แหละครับ เป็นพญานาคแบบนี้ เอ่อวัดตรงนี้จะอยู่บนเขาเด้ครับ ตรงที่ผมขึ้นมานี่กะ จะอยู่บนเขา กะขับรถขึ้นมากะ ทางขึ้นก็บ่ชันปานใดล่ะครับก็มาได้สบายสบาย <coughs> เดี๋ยวผมพาย่าง ไปด้านบนเลยกันแล้วกันครับ เอ่อ นี่แหละครับทางขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นบันไดขึ้นไปแล้วครับ ผมพา ย่างไปไหว้พระด้านบนกันแล้วกัน แล้วก็เบิ่ง บรรยากาศไปเรื่อยๆเลยกันแล้วกันครับ ขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ นี่แหละครับเป็นพระ องค์ใหญ่เลยเด้อครับ ผมมาก็เป็นช่วงแลงๆแหละครับ ช่วง สี่โมงแลงห้าโมงแลงครับ อากาศกำลังเย็นดี บ่อ่าบ่ร้อนปานใดไหมครับ อ่า นี่แหละครับขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ พุทธอุทยานวัดถ้ำผาเกิ้งนะครับ ทางในก็จะมี พระให้ไหว้นะครับเดี๋ยวผมพาย่างเข้าไปกันเลยกัน เดี๋ยวผมพาเบิ่งพระด้านนอกนี่ก่อนครับ อ่าชื่อว่าพระพุทธสำริดพรนะครับ แบบนี้ ไอ้ ฝั่ง ด้านที่ขึ้นมาเมื่อกี้ก็ชมวิวได้เลยครับ นี่แหละครับวิว ด้านหลังที่ย่างขึ้นมาก็เป็นแบบนี้ นะครับ สวยเลยล่ะครับแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปไหว้พระข้างในกันแล้วกัน นี่แหละครับ ตรงนี้ จะเป็นหม่องไหว้พระใต้พระใหญ่เมื่อกี้แหละครับเป็น เดี๋ยวผมพาไปไหว้พระคราวหนึ่ง เอ่อ สวยงามเลยนะครับด้านใน เป็น พระเศรษฐีนวโกฏล่ะครับ แบบนี้ สวยงามเลยครับตรงนี้ ผมพาไปเรื่อยๆเลย ครับก็ ไหว้พระเศรษฐีนวโกฏตรงนี้แล้วก็ สามารถขึ้นไปด้านบนได้เลยครับผมพายาง ขึ้นไปเบิ่งด้านบนตรง พระใหญ่เมื่อกี้ไหมครับ ทางขึ้นก็เป็นแบบนี้แหละครับ เป็นบันไดไม้แหละครับวนขึ้นไปด้านบน ก็บ่สูงปานใดหรอกครับขึ้นคราวเดียวก็ฮอด ทางขึ้นทางลงจะเป็นคนละทางเลยครับขึ้นทางหนึ่งแล้วก็ลงทางหนึ่ง นี่แหละครับขึ้นมา ชั้นแรกก็จะเป็นแบบนี้ นี่แหละครับ สามารถ มาไหว้พระด้านบนนี้ก็ได้คือกันครับข้างล่างก็เป็น พระเศรษฐีนวโกฏข้างบนก็เป็น นี่แหละครับเป็นพระพุทธรูป แบบนี้เลยครับ อ่า บ่รู้ว่าด้านบนตรงนี้มีบันไดบ่รู้ว่าขึ้นไปดีบ่เดี๋ยวผมเบิ่งไปก่อน เอ่อ บ่รู้ว่าขึ้นไปได้บ่ครับก็ เดี๋ยวผมพา ย่างไปเบิ่งคราวหนึ่งกันแล้วกัน อ๋อนี่แหละครับ ขึ้นมาด้านบนสุดก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีพระพุทธรูปด้านบนอีกล่ะครับ ก็ สามารถไหว้ขอพรได้ล่ะครับเป็นแบบนี้ เป็นพระพุทธรูปองค์สีเขียวล่ะครับ คล้ายพระแก้วมรกตล่ะครับ แต่บ่รู้ว่า ชื่อหยังผมบ่เห็นชื่อไหมครับ คล้ายๆด้านบนเพิ่นตกแต่งเป็นสีฟ้าคล้ายๆสวรรค์เลยเด้ครับแบบนี้เลย ครับ คือกันคือจังได้ขึ้นมาบนสวรรค์นี่แหละครับ เป็นชั้นสูงสุดแล้ว กะ โอเคครับตรงนี้ผมพาลงไปข้างล่างต่อเลยกันแล้วกัน ครับสวยงามเลยครับด้านบนนี้ นี่แหละครับหลังจากที่ ลงมาจากไหว้พระด้านบน เมื่อกี้แล้วทั้งข้าง ทั้งข้างสั้นที่ก่อนที่เราจะขึ้นไปก็จะมีออกมาชมวิวได้เลยครับ มีประตูออกมา ชมวิวด้านล่างได้ไหมครับ แบบนี้เลย นี่แหละครับเป็นแบบนี้ นี่แหละครับเป็นด้านหน้าองค์พระใหญ่เมื่อกี้แหละครับ ครับพระใหญ่ก็อยู่ด้านบนเท่านี้แหละครับแบบนี้ ครับ ประมาณนี้แหละครับวิวด้านบนตรงนี้ กะสวยเลยเด้อครับแบบนี้ โอเคเดี๋ยวผมพาไปข้างล่างต่อเลยกันแล้วกันครับ อ่านี่แหละครับหลังจากลงมา อ่าจาก พระใหญ่ด้านบนใช่ไหมครับด้านล่างด้านข้างตรงนี้ก็จะมี นี่แหละครับ ตรงนี้เป็น พญานาคแหละครับสีขาว สวยงามเลยแหละครับ แบบนี้ นี่แหละครับ ด้านข้างพญานาคตรงนี้ก็จะมี หม่องให้เบิ่งอีกหม่องหนึ่งเลยครับ จะเป็นแบบนี้ เป็น ผมว่าน่าจะเป็นรูป อ่าปั้นตอนที่ พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ ประสูตินะไหมครับ เบิ่งลักษณะแล้วน่าจะเป็นแบบนั้น นี่เลยครับทางขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ ผมพาย่างขึ้นไปเบิ่งข้างบนเลยกันแล้วกันครับคราวหนึ่ง อ่า ตรงนี้เพิ่นกำลังสร้างอยู่เด้ครับ ไอ้ตรงที่ขึ้นมาตรงนี้เพิ่น ยังบันไดขึ้นเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วแหม นี่เลยครับตรงนี้เป็น น้ำตกแล้วครับน้ำตกจำลองแบบนี้ สวยเลยครับตรงนี้ ผมพาขึ้นไปด้านบนจนสุดเลยกันแล้วกันครับ หลักๆก็ หม่องเบิ่งก็มีนี่แหละครับ สองหม่องนี่แหละเบิ่งแล้ว อย่างตรงนี้เพิ่นก็กำลังสร้างก็ เอาเทียนก็ ถ้าเฮ็ดแล้วก็น่าจะสวยงามเลยเลยครับเบิ่งแล้ว ด้านข้างก็มีพญานาคแบบนี้แหละครับ ตรงนี้ก็เป็น นี่แหละครับทั้งในก็บ่ทันแล้ว แบบนี้ ครับผม นี่นะครับมองไปด้านล่างก็เป็นแบบนี้ ครับกะคลิปนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้ พามาเบิงวัดถ้ำผาเกิ้งนะครับ อยู่ อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นล่ะครับ โอเค สุดท้ายก็จบไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับกะสวัสดีครับ